สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตั้มแวะมาคุยครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยคุณผู้ชมครับวันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอยากจะไปท่องเที่ยวกันบ้างแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยู่บ้านนะไม่ได้ออกไปไหนกันบ้างเลยหรือบางคนก็รีบไปรีบกลับเดินทางไกลก็ไม่ได้หลังจากนี้ไปเนี่ยครับก็น่าจะได้เริ่มเดินทางท่องเที่ยวกันบ้างแล้วทีนี้วันนี้ผมเอาใจนะครับเอาใจคุณผู้ชมที่เป็นคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับสาวโสดหนุ่มโสดทั้งนั้นอยู่ตรงไหนกันบ้างขอเสียงหน่อยซิคุณผู้ชมใครบ้างที่เป็นสาวโสดหนุ่มโสดกำลังมองหาความรักกันอยู่ตอนนี้ คิดอยากมีคู่ครองคิดอยากมีแฟนนะครับอยากมีความรักแบบหวานความรักแล้วมีความสุขอะไรแบบนี้แต่ยังหาไม่ได้สักทีนะครับจะเข้ามาก็ไม่มาคาราคาซังเงื่อนเงื่อนเงื่อนกันอยู่วันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมชวนคุณผู้ชมไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับไปเสริมดวงเรื่องของความรักหนุ่มสาวคนไหนที่โสดอยู่วันนี้เดี๋ยวได้ปังกันแน่ได้เจอกันแน่คุณผู้ชมได้เจอกันแน่ว่าเราจะได้มีแฟนกันแล้วนะหลุดพ้นความเป็นโสดสักทีนะครับ ไม่อยู่เย็นเป็นโสดแล้วเนาะ คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แล้วเนี่ยจะส่งเสริมเรื่องของความรักทำให้เรานั้นมีแฟนนะครับอาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะครับได้มาเจอกันนะอาจจะบุญภาวาสนาส่งนะครับจากผลบุญที่เราได้ไปสักการะบูชานะอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจะหนุนนำทำให้เรานั้นได้เจอคู่ครองคนรักนะครับ หมดจากสถานะความโสดสักทีนะฮะเริ่มแรกคุณผู้ชมครับที่แรกเลยผมอยากชวนคุณผู้ชมไปไหว้นั่นคือพระตรีมูรตินะครับที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์เก่านั่นเองพระตรีมูรตินะครับเป็นองค์เทพทางสายฮินดูนะครับซึ่งรวมกันเป็นหนึ่งนะฮะก็คือพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์สามมหาเทพรวมเป็นหนึ่งตรงนี้คุณผู้ชมครับขลังทางด้านของความรักนักแหล่คุณผู้ชมต้องไปไหว้นะใครโสดเนี่ยไปขอเลยนะครับอยากมีแฟนมีคู่ครองคนรักที่ดีเข้ามาในชีวิตไปไหว้ได้พระตรีมูรติที่สี่แยกราชประสงค์นะครับหน้าเซ็นทรัลเวิลด์หรือเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์นั่นเองนะครับ จุดที่2นะครับที่พลาดไม่ได้ควรต้องไปนะครับถนนสีลมนะใจกลางกรุงเทพรถติดก็นั่งรถไฟฟ้า BTS ไปได้นะครับที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะครับองค์พระแม่อุมาเทวีหรือวัดแขกสีลมนะฮะองค์พระแม่อุมาเทวีเนี่ย เป็นเทพทางสายฮินดูนะครับเป็นพระชายาขององค์พระศิวะเจ้าท่านนะครับซึ่งท่านจะเด่นเรื่องของความรักเช่นกันนะครับเพราะท่านเป็นคนที่รักพระสวามีมากดังนั้นองค์พระแม่อุมาเทวีจะส่งเสริมเรื่องความรักได้ดีเยี่ยมในเทพทางสายฮินดูนะฮะวัดแขกสีลมคนไปไหว้เยอะนะคุณผู้ชมไปกันได้นะครับไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องไหว้ตามขั้นตอนที่ถูกต้องจะได้ปังเรื่องของความรักนะครับหลุดจากฐานะความเป็นโสดกันสักที นะจุดที่3คุณผู้ชมครับยังอยู่ในกรุงเทพกันอยู่นะครับ ศาลแม่นาคพระโขนงหรือชาวบ้านเรียกกันศาลย่านาคนะครับอยู่ที่วัดมหาบุตรนะฮะย่านพระโขนงนะครับซึ่งตัดกับถนนสุขุมวิทนะอยู่ในกลางเมืองเลยคุณผู้ชมก็ไปไหว้ได้ย่านาคนั้นหรือแม่นาคพระโขนงนั้นขึ้นชื่อเรื่องของความมั่นคงในความรักกับพ่อมากนะครับเมื่อครั้งอดีตใครไปไหว้รับรองว่าสำเร็จเรื่องความรักแน่ปังแน่นอนนะครับเพราะว่า ตำนานความรักของย่านาคก็โด่งดังมากี่ยุคกี่สมัยนี่ก็ไม่เสื่อมคลายนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมครับจุดที่4ผมขอพาคุณผู้ชมออกต่างจังหวัดกันบ้างแต่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับอยู่ที่วัดพนัญเชิงนะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเนี่ยก็มีความเด่นดังเรื่องของความรักที่มีความรักต่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งนะครับรักมั่นคงมากจนถึงกับกั้นใจตายเลยนะครับตรงนี้ใครอยากมีความรักที่สมหวังไปไหว้ได้นะครับที่วัดพนัญเชิงศาลท่านจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และที่สุดท้ายที่ที่5นะครับที่พลาดไม่ได้อันนี้ไกลนิดนึงคุณผู้ชมไปทางอีสานกันเลยพระธาตุศรีสองรักจังหวัดเลยเด่นดังเรื่องของความรักนะครับแค่ชื่อขององค์พระธาตุก็บอกแล้วว่าสีสองรักนะครับสีแปลว่าดีสองก็คือสองรักความรักทั้งสองจะดีขึ้นดีอย่างแน่นอนและมีความรักที่มั่นคงใครโสดมีคู่แน่พระธาตุศรีสองรักที่จังหวัดเลยขอแนะนำเลยนะครับไปไกลกันหน่อยแต่ปังเรื่องความรักอย่างแน่นอนใครอยากจะมีความสำเร็จเรื่องความรักหลุดจากฐานะความเป็นโสดจัดไปคุณผู้ชมอย่าให้เสียจัดไปซะหาเวลากันไปได้ตอนนี้ก็เริ่มที่จะไปเที่ยวกันได้แล้วก็ลองไปดูนะครับเรื่องราวสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดวันนี้เอามาฝากคุณผู้ชมกันจะได้เป็นแนวทางสละความโสดกันสักทีเอาเราวันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ